สวัสดีครับ พี่น้องครับผม พาพี่น้องมาห่อเข้าสากครับ เป็นประเพณีของพี่น้องอีสานครับ แต่ละพื้นที่ก็คงจะเฮ็ดบ่คือกัน ทางอีสานใต้เพิ่นก็อาจจะเฮ็ดศีลหน้าเนาะพี่น้องเนาะ แต่มื้อนี้สิพาพี่น้องมาชมการเฮ็ดเข้าสากพี่น้อง ที่เห็นนี่เป็นวัตถุดิบ มีอาหารหวานคาวครับ ทั้งหมด 17 อย่างอยู่นี่ครับ ที่เห็นก็ที่ขาดบ่ได้ครับ คือประเพณีโบราณก็คือข้าวต้ม ทรงบักพร้าว มีขนมจีน มีส้มตำ ที่เห็นครับ มีสาลี่ มีทับทิม ปลาปิ้ง มีหมากฝรั่ง มีแอปเปิ้ล
ส้มหมู
มีครับ มีส้มหมู ส้มงัว
ส้มปลา
ส้มปลา มีมัน มีเห็ดก็มีครับ หลายอย่างครับ ทั้งหมด 17 อย่างครับ ที่ผมนับอยู่นี่ เพิ่นจัดห่อมื้อนี้ก็ เดี๋ยวช่วงเช้า ยามมื้อเช้าเพิ่นก็สิเอาไปวัด ไปจังหันแล้วก็ไปวัด ไปทำพิธีก่อนเนาะพี่น้อง จั่งสิได้ยายครับ ก็ยามมื้อเช้าก็สิยายอยู่วัดนั่นแหละครับ แต่บางคนเพิ่นก็สิมีไฮ่มีนา เพิ่นก็เอาไว้ไว้นาคือกัน อันนี้คือเป็นประเพณีอีสานครับ ประเพณีบุญข้าวสากครับผม ยามมื้อเช้าเอาไปแล้วนี่ก็ยังสิมีห่อข้าวใหญ่อีกพี่น้อง มีส้ม มีปิ้งปลา มีห่อข้าวไปวัดอีกครับ นี่แหละกำลังห่อครับ ห่อแล้วก็สิเป็นจั่งซี้แหละครับ ห่อแพ็ค มีอยู่นี่คำหมากคำพลูก็มี
ยาสูบ
บุหรี่ยาสูบ มีคำหมากคำพลู แล้วก็ห่ออาหารหวานคาว มื้ออื่นก็สิได้ไปยายอยู่วัดเนาะ เอิ้นบรรพบุรุษมารับครับ นี่แหละเป็นประเพณีครับ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งครับ แต่ละพื้นที่พี่น้อง เฮ็ดทุกบ้านเลยครับอยู่นี่ครับ ประเพณีเฮ็ดทุกบ้าน อาหารหวานคาวครบทุกอย่าง